ครั้งหนึ่งได้เคยมีพระราชาผู้ยิ่งใหญ่ ได้จัดเตรียมกองทัพอันแสนจะเกรียงไกรเพื่อที่จะเดินทางไปพิชิตอาณาจักรแห่งหนึ่งที่อยู่ห่างไกลออกไปนับหลายพันไมล์ ในขณะที่กองทัพของพระองค์กำลังจะเคลื่อนพลออกไปนั้นก็ได้มีเหตุการณ์ประหลาดเกิดขึ้น นั่นก็คือได้มีขอทานคนหนึ่งเดินเข้ามาขวางขบวนเสด็จของพระราชา ขอทานจึงกล่าวกับพระราชาว่า ช้าก่อนมหาราชผู้ยิ่งใหญ่ วันนี้ท่านจะออกเดินทางไปเพื่อทำศึกสงครามพิชิตเมืองอื่น ท่านน่าจะทำทานเพื่อเอาฤกษ์เอาชัยซะหน่อยดีไหมล่ะพะยะค่ะ พระราชาจึงกล่าวว่า อืม ก็ดีเหมือนกันนะ และเจ้าล่ะต้องการอะไร ขอทานจึงยื่นกะลาประจำตัวออกไปให้พระราชา และก็กล่าวกับพระราชาว่า เพียงแค่พระองค์ใส่ของมีค่าของพระองค์ลงมาให้ได้สักครึ่งกะลาก็พอแล้วล่ะพะยะค่ะ พระราชาก็หัวเราะชอบใจ ฮ่าฮ่าฮ่า โอ้ย แค่ครึ่งกะลามันจะไปพออะไร ข้าจะใส่ให้เจ้าจนเต็มกะลาเลย อย่างนี้ดีไหมล่ะ ขอทานก็ตอบกับพระราชาว่า อันที่จริงข้าก็อยากจะให้พระองค์ใส่มันมาให้เต็มกะลานี่แหละ แต่ข้าก็กลัวว่าพระองค์จะทำไม่ได้นะสิ พระราชาได้ฟังจึงตอบว่า เฮ้อ ไอ้กะลาใบกระจ้อยล่อยของเจ้านั่นน่ะ อย่าว่าแต่ใส่ให้มันเต็มกะลาเลย ข้าจะใส่มันสักร้อยกะลาเลยก็ยังได้ ขอทานจึงตอบพระราชาว่า ถ้าอย่างนั้นเรามาพนันกันดีไหมล่ะพะยะค่ะ ถ้าพระองค์สามารถใส่ของมีค่าของพระองค์มาให้เต็มกะลาใบนี้ได้ พระองค์มาตัดหัวของข้าไปได้เลย แต่ว่าถ้าพระองค์ไม่สามารถใส่ลงมาให้เต็มกะลาใบนี้ได้ ข้าพระองค์ก็อยากจะขอยืมมงกุฎบนศีรษะของท่าน มาใส่เล่นดูสักวันหนึ่ง อย่างนี้ดีไหมล่ะพะยะค่ะ พระราชาได้ฟังดังนั้นก็โกรธ แล้วจึงสั่งทหารว่า จงไปเอาเพชรมาหนึ่งกระสอบ แล้วเทมันให้ล้นกะลาไปเลย แล้วก็ไอ้ขอทานบ้านี่ไปตัดหัวซะ ดังนั้นทหารจึงไปเอาเพชรมา แล้วก็เทใส่ไปที่กะลา ปรากฏว่า เทเข้าไปเท่าไหร่มันก็ไม่เต็ม เทหาย เทหาย พระราชายืนดูด้วยความงุนงง เฮ้ย นี่มันอะไรกันเนี่ย แต่ด้วยความอีโก้ พระราชาจึงสั่งคนของพระองค์ว่า จงไปเปิดท้องพระคลัง แล้วก็ไปขนของมีค่า มาถมมันลงไปจนกว่าจะเต็ม ว่าแล้วทหารก็ไปขนมา ทั้งทรัพย์สินเงินทองเพชรนิลจินดา เอามาเทลงไป เทไปเท่าไหร่มันก็ไม่เต็ม หมดไปเป็นร้อยกระสอบ พระราชายืนมองด้วยความงง สงสัย และนึกในใจว่า ไม่ใช่ละ ข้าว่าเรื่องนี้มันไม่ธรรมดาซะแล้ว ว่าแล้วจึงสั่งให้ทหารหยุดเอ้ยหยุดพอก่อน และจึงหันไปคุยกับขอทาน นี่ท่านขอทาน ข้าว่าท่านเนี่ยไม่ใช่คนธรรมดาแล้วล่ะ ช่วยอธิบายข้าให้เข้าใจในสิ่งที่มันเกิดขึ้นนี้หน่อยสิว่าท่านน่ะทำได้ยังไง ขอทานจึงกล่าวกับพระราชาว่า อันที่จริงข้าก็คนธรรมดานี่แหละ แต่ไอ้ที่มันไม่ธรรมดาเนี่ยก็เห็นจะเป็นกะลาใบนี้ กะลาใบนี้เนี่ยมันไม่ใช่กะลาธรรมดา มันเป็นกะลาที่ทำมาจากหัวกะโหลกของมนุษย์ หัวกะโหลกมนุษย์มันมีความประหลาดอยู่อย่างหนึ่ง มันเป็นเหมือนหลุมดำ ไม่ว่าท่านจะใส่อะไรเข้าไปเท่าไหร่มันก็ไม่มีวันเต็ม ไม่ว่าจะแก้วแหวนเงินทองยศถาบรรดาศักดิ์ท่านใส่เข้าไปดูเหอะ มันหายหมดแหละ ข้าก็ได้เอาหัวกะโหลกมนุษย์เนี่ยมาทำกะลามันก็เลยกลายเป็นกะลาประหลาด ใส่อะไรเข้าไปเท่าไหร่มันก็ไม่เคยเต็มข้าลองมาหลายปีแล้ว แต่จะว่าไปพวกเราทุกคนมันก็เหมือนมีกะลาประหลาดใบนี้ติดตัวกันมาคนละใบอะนะ และเราก็ใช้เวลาทั้งชีวิตเพื่อที่จะถมมันให้เต็มแต่สุดท้ายมันเต็มไหมล่ะ ตัวท่านเองก็เถอะ ท่านไม่มีวันทำให้มันเต็มได้หรอก อย่าว่าแต่เพชรนิลจินดาที่ท่านใส่ไปเป็นร้อยกระสอบเลย สมบัติทั้งพระราชวังหรือสาวงามทั้งเมืองหรือแม้แต่ราชอาณาจักรที่ท่านมีทั้งหมดมันก็ใส่เข้ามาไม่เต็มหรอก เพราะถ้ามันเต็มวันนี้ท่านจะยกกองทัพเพื่อไปพิชิตเมืองเพิ่มอีกทำไมกันล่ะ พระราชาได้ฟังก็รู้สึกฟังด้วยความตกใจ นึกในใจว่า โอ้โห นี่ขนาดเราเป็นกษัตริย์ผู้ยิ่งใหญ่ แต่แท้ที่จริงเราก็มีไอ้กะลาอุบาทนี้ติดกระบาลมากับเขาเหมือนกันเหรอวะเนี่ย จึงหันกลับไปพูดกับขอทานว่าเอาละข้าเข้าใจแล้ว นี่ถ้าวันนี้ข้ายิ่งใหญ่ขนาดนี้และยังไม่สามารถเติมกะลาข้าให้เต็มได้ สภาพข้าก็คงจะอาการเดียวกับเจ้านั่นแหละ แล้วพระราชาก็เลยมีคำสั่งให้ยุติการเคลื่อนทัพ ยกเลิกการโจมตีซะ แล้วหันมาคุยกับขอทานว่า เอาละท่านขอทาน วันนี้ข้าแพ้ท่านจริงๆว่าแล้วพระราชาก็ถอดมงกุฎของตัวเองยื่นให้กับขอทาน ปรากฏว่าขอทานก็ได้ตอบกับพระราชาว่า เออแต่แปลกนะพะยะค่ะ อยู่ดีๆข้าก็ไม่ได้อยากจะใส่มงกุฎของท่านขึ้นมาซะอย่างนั้น ว่าแล้วขอทานก็เดินจากไปและหายเข้าไปกับฝูงชน หวังว่านิทานเรื่องนี้คงจะให้ประโยชน์อะไรกับเราได้บ้าง สำหรับใครที่ได้ข้อคิดอะไรดีๆสามารถคอมเมนต์มาเพื่อเป็นการแชร์และเล่าสู่กันฟังนะครับ ฝากกดติดตามรายการนิทานผู้ใหญ่ทางช่อง XMan Art Dojo ทั้งทาง YouTube และ Facebook นะครับ แล้วพบกันใหม่ครั้งหน้านะครับสวัสดีครับ